ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกแล้วนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์บอลสำหรับของคืนนี้นะครับเรามาสรุป ทีเด็ดสี่คู่ของเมื่อวานกันก่อนนะครับในระหว่างคู่แรกที่ผมให้ทีเด็ดไปนะครับเป็นคู่ของดอร์ทมุนด์กับเลเวอร์คูเซ่นครับคู่นี้จบเกมกันที่ สองประตูต่อห้านะครับคู่นี้ผมให้ไปทางดอร์ทมุนด์เสียเต็มนะครับและมาในส่วนของคู่ที่สองนะครับ เป็นคู่ของ นาโปลีกับเวนิสนะครับผม คู่นี้จบสกอร์กันอยู่ที่นาโปลีชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ผมให้ไปในทางนาโปลีนะครับคู่นี้กินเต็มครับเรามาดูในส่วนของคู่ที่สามกันนะครับเป็นคู่ของเรอัลมาดริดนะครับ กับกรานาดานะครับเรอัลมาดริดนะครับจบสกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมได้ให้ทีเด็ดไปทางเรอัลมาดริดคู่นี้เสียเต็มนะครับเรามาดูในส่วนของคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่ของปอร์โต้กับอาโรกานะครับคู่นี้ผมให้ทีเด็ดไปส่วนในของคู่ปอร์โต้นะครับจบสกอร์อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์นะครับปอร์โต้ชนะนะครับคู่นี้กินเต็มนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามารอชมพร้อมๆกันเลยนะครับว่าผมจะวิเคราะห์ไปในทางด้านคู่ไหนบ้างนะครับติดตามชมเลยครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันในคู่แรกนะครับเป็นคู่ของ ลาลิก้าสเปนนะครับ สำหรับคู่นี้เป็นคู่ของบิลเบากับเอสบันยอนนะครับ คู่นี้เราไปดูห้านัดล่าสุดที่ได้เจอกันนะครับ เอสบันยอนเสมอบิลเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เอสบันยอนยังเสมอบิลเบาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ บิลเบาเล่นในบ้านชนะเอสบันยอนสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเอสบันยอนชนะบิลเบาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูในส่วนของหกนัดล่าสุดของบิลเบากันบ้างนะครับ เจอบิลเบาชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับในส่วนของเอสบันยอนนะครับ เอสบันยอนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามครับเอสบันยอนฟอร์มค่อนข้างที่จะแย่อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของบิลเบาก็เพิ่งล่าสุดไปชนะเรอัลมาดริดมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ฟอร์มค่อนข้างดีทีเดียวครับเรามาดูฟอร์มล่าสุดของบิลเบานะครับห้านัดล่าสุดของบิลเบานัดล่าสุดชนะเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ชนะราโยบาเยกาโน่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอบาร์เซโลนาสองประตูต่อสองครับแล้วก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ ชนะแอตเลติโกมาดริดสองประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูเกมเล่นในบ้านของบิลเบากันบ้างนะครับ นัดล่าสุดบิลเบาชนะเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ เสมอบาร์เซโลนาสองประตูต่อสองครับ แล้วก็แพ้ให้กับเรอัลมาดริดสองประตูต่อหนึ่งชนะ เรอัลเบติสสามประตูต่อสองแพ้ให้กับเซบีย่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูในส่วนของทีม เอสปันยอนกันบ้างนะครับห้าฟอร์มล่าสุดนะครับฟอร์มของ เอสปันยอนนะครับ ล่าสุดก็แพ้ให้กับเรอัลเบติสสี่ประตูต่อหนึ่งครับเสมอคาดิสสองประตูต่อสอง แพ้ให้กับมาโยก้าสองประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็แพ้ให้กับเอลเช่สองประตูต่อหนึ่งครับ เสมอกับ ฟอนเฟราดีน่าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูเกมเยือนของ เอสปันยอนกันบ้างนะครับห้านัดล่าสุดเกมเยือนก็เสมอกับคาดิส สองประตูต่อสองครับแพ้ให้กับมาโยก้าสองประตูต่อหนึ่ง เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ให้กับบาเลนเซียสองประตูต่อหนึ่งนะครับเอ่อชนะบาเลนเซียนะครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับเซตาบิโก้สามประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูเรทราคาแต่ละเว็บกันบ้างนะครับ แต่ละเว็บก็จะมีต่อครึ่งครอบลูกบ้างแล้วก็ต่อหนึ่งลูกบ้างนะครับเรามาดูราคาน้ำในส่วนของเบ็ดสามหกห้ากันก่อนเลยครับ ราคาเช่าบ้านนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้า ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ ราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไหลลงมาเป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ครับ แล้วเรามาดูในส่วนของ เอ็ม แปดแปด กันบ้างครับ ราคาน้ำของเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไหลลงไปที่ ศูนย์จุดแปดสอง ครับสำหรับทีมเยือนราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง ครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ผมวิเคราะห์ไปทาง บินเบาครับเป็นเจ้าบ้านแล้วก็ ฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมให้บินเบาชนะเอสบันยอนไปในสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับฟันธงที่บินเบาครับ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นคู่ของซูเปอร์ลิก้าโปรตุเกสนะครับในระหว่างคู่ของ ทอนเดล่ากับเบนฟิก้านะครับ ห้านัดหลังสุดที่คู่นี้ได้เจอกันนะครับเบนฟิก้าชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับเบนฟิก้าชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เบนฟิก้าชนะสองประตูต่อศูนย์เสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์และก็ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูในส่วนของฟอร์มหกนัดล่าสุดนะครับของทีมเจ้าบ้านนะครับผมชนะสองเสมอสามนะครับแพ้หนึ่งนะครับในส่วนของเบนฟิก้าก็ชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับ แล้วในส่วนของห้านัดล่าสุดนะครับเรามาดูฟอร์มของเจ้าบ้านกันก่อนเลยครับ นัดล่าสุดก็ ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับกับ ทีม ปอติโมเนนเซ่นะครับแล้วก็แพ้ให้กับ วิเซนวิเซล่านะครับสามประตูต่อสองแล้วก็เสมอสองประตูต่อสองครับแล้วก็ เสมอกับริโออาฟศูนย์ประตูต่อศูนย์เสมอกับ บอลวิต้านะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเรามาดูเกมเล่นในบ้านห้านัดล่าสุดกันบ้างนะครับ แพ้ให้กับวิเซล่าสามประตูต่อสองครับแล้วก็ชนะสองประตูต่อหนึ่งครับแพ้ให้กับกิน วิเซนเต้นะครับสามประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะเอสโตรินนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ให้กับปากอสหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูในส่วนของอทีมเบนฟิก้ากันบ้างนะครับ ห้านัดล่าสุดฟอร์มของ เบนฟิก้านะครับ นัดล่าสุดแพ้ให้กับ กินวินเซนเต้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ให้ สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกับบาวิต้าหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับชนะอารัวก้าสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูในส่วนของเรทราคาแต่ละเว็บกันบ้างนะครับคู่นี้ต่ออยู่ที่ ลูกครึ่งนะครับ ราคาเว็บของเบสสามหกห้านะครับราคาเจ้าบ้านราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านเรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ไหลลงไปที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ และในส่วนของเว็บ เอ็ม แปดแปด นะครับ ราคาเช่าบ้านราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสอง ครับไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ เรามาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับไหลขึ้นไปเป็น อะไหลลงนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผม มองไปทาง อ ของ ทีมเจ้าบ้านนะครับผมให้เพราะว่าต่อคู่นี้จะต่อเบนฟิก้าต่อที่ลูกครึ่งนะครับ ผมมองว่าเบนฟิก้าไม่น่าชนะขาดนะครับผมฟันธงสกอร์อยู่ที่เบนฟิก้าชนะสองประตูต่อหนึ่งครับผมให้ทางเจ้าบ้าน ทอน เดล่านะครับคู่นี้ไปทางทอนเดล่าครับ เรามาดูอีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นทีมของพรีเมียร์ลีกอิสราเอลนะครับระหว่างคู่ของ มัคคาบี้ไอฟานะครับกับอ่า แอดดอส เอ็ม เอส นะครับ คู่นี้ก็ต่อค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ มาดู ห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ นัดล่าสุดก็ เสมอกันสองประตูต่อสองนะครับแล้วก็ มัคคาบี้ไอฟาชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับมัคคาบี้ไอฟาไปเยือนชนะสามประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็มัคคาบี้ไอฟาแพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็มัคคาบี้ไอฟาชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูในส่วนของห้านัดล่าสุดของมัคคาบี้ไอฟากันบ้างนะครับฟอร์มเป็นยังไงบ้าง นัดล่าสุดก็ชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วเสมอกับ เนตันยานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับมาคาบี้ไอฟาชนะเบียเจว่านะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มาคาบี้ไอฟาชนะสี่ประตูต่อศูนย์ครับมาดูเกมเล่นในบ้านกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะรวดเลยนะครับมี สี่ประตูต่อศูนย์ สามประตูต่อสอง หนึ่งประตูต่อศูนย์ สองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับมาคาบี้ไอฟานะครับ เรามาดูกัน อีกทีมเป็นทีมเยือนของทีมเยือนนะครับ นัดล่าสุดฟอร์มล่าสุดนะครับก็แพ้ให้ กับ มัคคาบี้ อาวีฟนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้สองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับกลับมาเล่นในบ้านชนะสามประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูเกมเยือนกันบ้างนะครับห้านัดล่าสุดนะครับ นัดล่าสุดชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูเรทราคากันบ้างนะครับของ แต่ละเว็บนะครับราคาต่อรองอยู่ที่ลูกครึ่งกับลูกครึ่งครบสองครับเรามาดูในส่วนของเบ็ดสามหกห้าราคาน้ำเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับยังคงที่อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ครับในส่วนของเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ไปดูทีมเยือนนะครับราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับยังคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ครับ มาดู เอ็ม แปดแปด กันบ้างนะครับ ราคาน้ำของ เอ็ม แปดแปด นะครับเจ้าบ้านให้อยู่ที่เริ่มต้น ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับไหลลงมาเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ ครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ ครับ สำหรับคู่นี้นะครับ ผมวิเคราะห์แล้วว่า อย่างน้อยๆมาร์คกบี้ไอฟานะครับ ไม่น่าจะชนะ มากนะครับผมผมคู่นี้ผมให้รองไปทาง เอฟ ดอท เอ็ม เอส นะครับฟันตรงสกอร์อยู่ที่มาร์คบี้ไอฟาชนะสองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูกันอีกคู่นะครับเป็นคู่สุดท้ายที่ เรามาวิเคราะห์วันนี้นะครับ ในระหว่างคู่นี้ก็คือเป็นของฝรั่งเศสดิวิชั่นสองนะครับก็คือปารีส เอฟ ซี กับอาจาคิโอนะครับคู่นี้ปารีส เอฟ ซี ต่อปอนะครับมาดูฟอร์มห้านัดล่าสุด ของคู่นี้กันบ้างนะครับ นัดล่าสุดอาจาคิโอชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอาจาคิโอชนะสามประตูต่อสองครับอาจาคิโอชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดู ปารีสนะครับ หกนัดล่าสุดฟอร์มค่อนข้างดีครับ ชนะสี่เสมอสองครับในส่วนของอาจากิโอนะครับชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งครับ เรามาดู เกมของปารีสนะครับฟอร์มห้านัด ล่าสุดนะครับปารีสชนะโอแซสองประตูต่อหนึ่งครับ เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอกับเลอัพสองประตูต่อสองชนะอาเมียงหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะวาลองเซียนสี่ประตูต่อศูนย์ครับมาดูเกมเจ้าบ้านของปารีสกันบ้างนะครับ นัดล่าสุดนะครับเสมอกับเลออาฟนะครับสองประตูต่อสองชนะอาเมียงหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะบาเตียหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะน่าจะเป็นทีมโนเนมนะครับสิบสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูในส่วนของทีมเยือนกันบ้างนะครับ ฟอร์มห้านัดล่าสุดของอาจาคิโอนะครับล่าสุดก็เสมอโอแซศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแพ้ให้กับกองสองประตูต่อศูนย์ชนะอาเมียงหนึ่งประตูต่อศูนย์ ชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะเลออัพหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในส่วนของอาจากิโอไปเยือนห้านัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับกองสองประตูต่อศูนย์ชนะอาเมียงหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะเลออัพหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะดันเคอร์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้กับพัว เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูราคาน้ำกันบ้างนะครับคู่นี้ในแต่ละเว็บก็จะต่อปอหมดเลยครับมาเริ่มที่เบ็ดสามหกห้านะครับราคาน้ำของทีมเจ้าบ้านเริ่มอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะครับไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับสำหรับทีมเจ้าบ้าน มาดูในส่วนของทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ไหลลงมาเป็น ศูนย์จุดแปดศูนย์ ครับ และในส่วนของ เอ็ม แปดแปด นะครับราคาน้ำของเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม ไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ครับยังคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า ครับสำหรับทีมเยือน สำหรับคู่นี้นะครับผมได้ วิเคราะห์นะครับผม ฟันธงอยู่ที่สกอร์นะครับ เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ผมมองไปทางรองอาจากิโอครับ ฟันธงครับ
ครับผมเรามาสรุปทีเด็ด สี่ คู่ที่ผมได้ให้ในคืนนี้นะครับเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเป็นคู่ของบินเบากับเอสบันยอนนะครับผมฟันธงไปที่ บินเบานะครับคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ของ ทอนเดล่ากับเบนฟิก้านะครับผมฟันธงไปที่ทอนเดล่าครับคู่ที่สามมาร์กบี้ไอฟาครับกับ เอส เอ็ม เอส นะครับผมฟันธงไปที่ เอส เอ็ม เอส นะครับคู่ที่สี่ระหว่างคู่ของปารีส เอฟ ซี กับอาจักกิโอนะครับผมฟันธงไปที่อาจักกิโอครับ ฟันธงครับ